ตู้เย็น จบเถอะนะวันนี้นะเรามาเข้าบทเพลงกันค่ะ เฮ้ย เพลงอะไรเนาะ มันจะไม่ได้ฟังนานแล้ว ไม่มีฝันใดๆที่พร้อมจะไป เชื่อมันในใจเราเองฝันให้ไกลเราจะไปถึง รู้ดีว่าฉันยังไม่พร้อม ไม่เลิศสักอย่างแต่ฉันมีไฟจะพยายาม เปลี่ยนแปลง คนมองว่าฉันคงทำไม่ได้ ฝันสูงเกินไปสักวันต้องมีน้ำตาผิดหวังอยู่ในใจ มี แค่เธอ อยู่กับฉันทุกช่วงเวลา ที่ยัง เชื่อใจ คนเดียวที่อยู่ไม่ไกลไม่ฝันใดๆที่พร้อมจะไป คือถ้อยคำที่ใจยังจำทุกคำที่เธอคอยบอกไว้ อาจล้มทั้งยืน อาจจะเสียน้ำตา จะเป็นครูให้เราเรียนรู้ว่าไม่เป็นไร ไม่ท้อไม่ว่าไม่เจ็บแค่ไหนยิ่งเชื่อมันใน ตัวเองขอสักคำ ให้กับเธอ สิ่งเล็กน้อยที่ฉันเรียงร้อยเป็นคำบอกเธอไว้นะคนดีขอบคุณทุกวัน ที่เธอเชื่อใจกันไม่จางไม่มีคำว่ากลัวสู้ต่อไป ปล่อยให้ใจได้ร้องเพลงไปตามฝัน จากวันนี้เรื่อยไป ก็จะขอมีเธอ อยากให้เธอคอยดูแลให้อยู่ด้วยกันไม่ไปไหน อยากให้ฝันเป็นจริง และไม่ทิ้งกันไป หากความฝันเราไม่ไปรบกวนใครแค่เป็น ตัวเองที่เข้มแข็งได้ในวันนี้เพราะมีความรักของเธอ ขอเสียงดังๆเลยค่ะ หากลองเลี้ยวตรงหัวมุมทางข้างหน้า ได้พบเธอได้พบเธอฉันก็ จากทางที่มีแสงอาทิตย์สอดส่อง สิ่งใดจะเกิดเข้ามา ฉันก็รู้สึกแบบนั้นเลย เพราะรักแท้มันก็คือรักแท้เลยเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นในใจ ความบังเอิญมันก็คือซ้ำๆต้องเป็นโชคชะตากำหนดแน่นอน 好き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 เพราะตอนนี้ฉันกับเธอใครก็มองใคร ว่าอยากยอมแพ้เท่าไร ก็ยังรักเธอหมดหัวใจ คิดว่าตะกี้มีผู้ใด 好き好きで好き好きで好き好きでเพราะตอนนี้ฉันมีแค่เธอไม่เคยได้มองใคร จะทุกข์จะภาวนานเท่าไร ก็ยังไม่เคยจะสนใจ ก็รู้อยู่แล้วไง เธอไม่ต้องรู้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 และเธอมีลมหายใจ ก็ยังรักเธอหมดหัวใจ โอ้อะไร มีผู้ใด ฉันยังคงรักเธอ ที่บอกไปกี่มีผู้ใด เพลงสุดท้ายนะคะ ขอเข้าไปหาทุกคนหน่อยดีกว่า Let's go.
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบสนใจอยู่นิดนิดแต่เธอเฉยเฉยไปเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องสิกัน Yeah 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 คนน่ารักก็น่าจะเกิดเป็นทั่วๆไปคนธรรมดาฉันมองเธอคงจะไม่สนใจเอาละเตรียมใจไว้เถอะเราเองก็ชักเริ่มไม่แน่ใจ Yeah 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 รู้ว่าฉันนั้นเคยคว้าบอลไปก็เสียใจ ยังคงบรรเลงไม่มีวันเวลา ก็ไม่รู้ว่าข้างนั้นในใจคิดอะไร มันคงกังวลไม่แน่ใจไม่คงกังวลเพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน恋する fortune cookie มานึกดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 รักไม่รักเธอรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน恋する fortune cookie มานึกดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 จะดีลองวัดกันดูเสียงใดของความคิดต้องสู้กันไป Heart go fortune cookie มานึกดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักเธอรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
โอนิกิริขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาหากันวันนี้นะคะ หลังจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมมินิ กรุ๊ปมินิเฮ้ย มินิกรุ๊ปไฮทัช
ไฮทัช
ผสมกับมินิคอนเสิร์ตและอันนี้ กรุ๊ปไฮทัชต่อด้วย
ใช่
แล้วก็มี merchandise แล้วก็ BNK คาเฟ่
เฟ่
ด้วย
ค่ะ
จ้ะอย่าลืมไปเจอกันเยอะๆนะคะ อยู่ยาวๆเลย
ยา
ค่ะและก่อนจะจากกันนะคะ
ว
ขอเก็บภาพที่ระลึกนิดนึงนะคะ
อย่าเพิ่งขยับตัวนะห้ามขยับ
ห้ามขยับนะคะใครขยับเป็นหมู
ห้ามขยับ เดี๋ยวมีขยับเดียว
พี่เอมี่เป็นหมู รู้สึกว่าขยับหมด
ไป
มา จับทำชาบูเลยตรงนี้ มาเลยอุ๊ย ขอเป็นเนื้อสันคอนะ อร่อยสุด
เอาท่าอะไรดี ขอท่ามาสกะ
อันนี้เหรอ
อันนี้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 
อันโยโย่
อันนี้
โยโยโย
อันนี้
หรือจะชี้คนข้างๆก็ได้กริ้วกริ้ว
ถ้า skibidi กันอยู่ก็ชี้เลย
กริ้วกริ้ว มาหนึ่งสองสามเก้า หนึ่งสองสาม
เย
ขอบคุณครับ
้
ตรงไหนครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณศูนย์การค้า Paradise Park มาก ๆ เลยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราในวันนี้ ที่ทำให้เราได้เจอกับทุกคนนะคะ เย้ แล้วเจอกันตอน High Touch ค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ไปเติมพลังนมโป่งมัมๆนะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายข้างบนด้วย